ขอบคุณคุณ FC hankemo ด้วยครับ donate ให้ 1 บาท ผมตายเลยครับ
ปังยืนนิ่งโดน เฮ้ยมันเข้าผมแล้วทุกคนมันเข้าผมแล้วนี่ไงฟิกหนีด้วยฟิกไปไม่ได้เมื่อกี้ไม่ได้หนีนะครับผมบอกเลย
เดือดจริงเดือดจริง
ผมบอกเลยว่า ฟังแบบทำไม
ยาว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 
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม
อุ้ย ลงผมคืน
แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่น Clone Wars นะครับเป็น Clone War EP 2ซึ่งผมก็เคยเล่นไปแล้วผมก็จะไม่พูดอะไรมากนะครับผมเคยเล่นลงคลิปลงในช่องไปแล้วนะครับเป็น Clone War โหมดมูลานะครับแต่ว่าประมาณ2ปีได้แล้วนะครับที่ผมอัดไปอันนี้ก็จะมาเล่นอีกทีหนึ่งเพราะว่าเกมมีเทศกาลใหม่นะครับก็คือ เหมือนเดิมแหละก็คือเปิดฮีโร่ฟรีแล้วก็ โหมดต่างๆโหมดบันเทิงเปิดใหม่ฟรีนะครับผมก็พูดหลายรอบแล้วเอาจริงๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยแล้วกัน ft hankemo เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็คืออัด วันเดียวกันไปเลยแล้วก็ ตะกี้นะครับ
บอกว่าใครคิดถึงให้เล่นแฮร์รี่
เคคลิปที่แล้วผมเล่นมูลาด roam คลิปนี้ทำไมเอลสุจะไม่ roam ผม roam ก่อนเลยครับอย่างแรกเป็น roam damage ล้วน ผมว่าออกมุรามาสะได้นะ โอเคเราไป roam
เคน
เฮ้ยเราช่วยเพื่อนก่อน ดูความแม่นของผมนะ ดูนะครับมันอยู่ในพุ่มนะ อุ๊ย ก็ว่าไปนะครับผม มันอยู่ในพุ่มใครจะไปเห็นนะ ดูนะครับ
FC hankemo ชอบดูเล่นเอลสุ
ดูนะ เฮ้ย นี่ลูกซองช็อตกันมาดิ อุ๊ย
ระหว่างนี้ใครคิดถึง hankemo ก็ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆในช่องได้นะครับ มีคลิปพวกไฮไลท์เอลสุด้วยนะครับ
ผมจะ spoil นะครับผมว่า hankemo จะกลับมาภายในปีหน้านี้นะครับได้ดูแน่นอนครับสำหรับใครที่คิดถึง ไปเลยครับทุกคน โดนโดนโดน
โดน
โอเคโอเค
ผมตายเลยครับ
ปังโดน เฮ้ยมันเข้าผมแล้วทุกคนมันเข้าผมแล้วนี่ไงฟิกหนีด้วยฟิกไป
เดือดจริงเดือดจริง
ไม่ได้ไปไม่เมื่อกี้ไม่ได้หนีนะครับผมบอกไว้เลย ผมบอกเลยว่า ฟังแบบทำไม <laughs> เอาไม่ลงเฮ้ย เกินไป <laughs> หิวจัดนะดูดิหิวจัดนะครับทุกคนแต่เอาผมไม่ลงวิ่งตามผมยังวิ่งไม่ทัน
เฮ้ยมีการ warp ด้วยอ่ะ
ใครวับครับใครวับ
WF Swan อ่ะ
เค ล็อกเป้าหัวไม่รู้ละ ยิงไว้งั้น มาสิ เอลสูแนะนำว่าให้อย่าหมุนนะครับเดี๋ยวศัตรูจะรู้ว่าเราอยู่ไหน
หลังเข้า
เพราะตอนนี้เปิดเลเซอร์ให้เห็นแล้ว ก็ไม่แนะนำให้หมุนนะ หมุนอย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ย ปังแม่นจัดโอ้โห ขี่มาดิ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  นี่ไงจึงเก็บแท็บเหรอ
มีวิล่ามาหนึ่งตัว
เวลา หิวจัดหิวจัด หิว อุ้ยมาเยอะมาเยอะมาเยอะ
ล่างมีมาเหยียบแถบมาเหยียบแถบโดนไปหนึ่งหน้าไม่รอด
L2 L2 L มี2ตัวกดล้างให้กดล้างให้ตัวเอง
มีเพื่อนมาวางแถบไปหนึ่ง
ยิงไม่ถึงครับทุกคนเมื่อกี้ถ้าถึงโดนแล้วนะผมซูมไม่สุดไง
ทำไมฟาร์มไม่ออกโซลิเวอร์
กีไหนครับ
ก็คือผมต้องการเล่นแบบเอลสูสายตีเร็วนะครับเพื่อชดเชย DPS ของทีมนะครับที่ต่ำเกินไปนะครับน้องๆนะครับคนดูที่
นี่ก่อนเลยหนีก่อน วิโดนกดแล้วครับทุกคน
ออกอะไรดีเนี่ยออกอะไรดี
ต้องแยกดันแล้วนะถ้าจะโดนกดอย่างเงี้ย ต้องมีแยกดันบ้างครับเพื่อ ดึงความเสียเปรียบมาให้ฝั่งเรา เคเอลสูเป็นตัวที่ตีป้อมแรงมากๆนะครับ สามารถดันป้อมได้ดีมากแต่ว่าก็จะโดนล้วงได้นะแต่ว่าอันติก็สามารถหนีได้
ยิงหน่อยแล้วกัน
โอเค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  มันมาแล้วมันมาแล้วใจแล้ว ดีก็ดี เอาจะโดน
เอาไม่รอด
เพื่อน โอ้โหผมกดผิดคอนโบนะครับเมื่อกี้ เก็บแท็บอีกแล้วอ่ะ
อ๋อไม่น่ารอดแล้ว
ยิงยิงยิง
วิล่าเป็นตัวที่ชุดเดียวนะครับถ้าเกิด เราไม่ตายวิล่าก็ เสียเปรียบอย่างมากเลย จะออกเป็น
โอเคได้มูรามาสาแล้วจะได้ยิงทีหน้าแตกเลยนะครับคนถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ออกแทงขนาดนั้นแต่ว่าเราก็จะยิงแรงขึ้นแน่นอน
โอ้โหเป็นการยิงดักที่ไกลเกินไปนะ
โอเคตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้ตายตัวเมื่อกี้ กลับไปก่อน
อ๋อ
เอา
โอ้ เฮ้ย เฮ้ยแต่มันหมดแล้วเหมือนกัน โอ้โห นิดเดียว
อุ้ย ยิงตัวเดียวกันจะดีมากฮะเฮ้ย
ปอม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 บ้าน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 
ใครก็ได้กลับไปแต่ผมไม่กลับนะ
ไม่เป็นไรแต่วีล่าตีเบา
แต่มันมีคลิปมันมีคลิป
สกอร์4-5ดูเหมือนไม่เดือดนะแต่บวกกันมันนะ
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ขอบคุณคุณ FC Hankemo นะครับโดเนทให้ 1 บาท
ยืนนิ่งได้ซูมไปเลย โอ้โห โอเค ตัวนี้มาตัวนี้มา โอเคล้างให้ล้างให้เอาแล้วเผื่อไปวางแถบซับกัน ลน
ไม่รอดแล้วแหละ
เอ้าเมื่อกี้ทำอะไรครับ
อยากเห็นผมคนไทยโชว์โหด อ๋อ
โหดอยู่แล้วครับคิวเยอะที่สุดในทีมครับนะ
ตอนนี้รอ ตอนนี้ก็ต้อง รอเกิดก่อนนะครับอาจจะกดผิด
โอเคตายบอกเลย โอ้โห ขนาดไม่เห็นนั่นนะแต่ว่ามันเป็นสัญชาตญาณนะครับส่วนตัวฮะ ใครที่อาจจะทำใครที่อยากจะมาทำตามก็อาจจะต้องใช้ฝีมือเยอะหน่อย โอเคจังหวะนี้แล้วก็หนีไปก่อน
โมหรือเปล่าโมหรือเปล่ามีคนถาม
ไม่ได้โม้บอกเลยเอ้าถ้าโม้แล้วจะทำได้ไงอะ
จริงๆโมแล้ว ทำได้ไงไม่ตายแล้วมีทอยนะหูทอยถึกมากเลยนะ
โอเคมันโถมกลางครับ เรายิงต่อได้เรากดระยะได้
โอ้โห
โอเคจังหวะนี้หนีก่อน จังหวะนี้ซอยสดจังหวะนี้ยิงสด
หนึ่งนัดหนึ่งเอาไงอีกหนึ่งนัด อุ้ย
โอ้
โหดเกิน
บอกแล้วถ้าโม้แล้วมันจะทำได้ไง
เป็นไง
ใครบอกอยากเห็นเมื่อกี้
เขากดว้าวกันเต็มเลยอ่ะในไลฟ์สดอ่ะ
โห นี่ตัวนั้นตีบูอยู่
ยอด จริง
นี่ยิงไปมั่วนะ โอเค วางแถบไปเลย เพื่อน กดล้างมาก่อนกดล้างมาก่อน โอ้ไม่ได้กดล้างก่อน
ไหวชิวนะ ดูเลือด2%
เราก็ได้จับภาพไปแล้วนะครับผมว่าเมื่อกี้เขาทำอะไรไปบ้าง โห ก็เพื่อนก็ไม่ช่วยเลยนะเฮ้ย
มาแล้วเพื่อนมาเต็มเลยอะ
เนี่ยเพื่อนฆ่าแล้ว
ไม่น่าไหวหนีเลย
มาได้สักตัวได้สักตัว อุ้ยเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว เห็นมันเห็น
ก็คือเมื่อกี้เหลือดูดเลือด2%เลยนะจากปกติ20
<laughs> มาแล้ว
วิ่งวิ่งเข้าสุดวิ่งเข้าสุด
ล้างสถานะก่อน
ไปไปยาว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  อุ้ย ลองขนคืน มาช่วยมาช่วยมาช่วย เอาอะไรอะไรอะไร อ้าว
เอ้า
โอ้โห ก็มัน
กูยังไม่ค่อยได้โชว์เลย
แต่เมื่อกี้ไฮไลท์จัดเลยนะ
ไฮไลท์น่ะ
ช็อตหนีอะไฮไลท์หนี แล้วเอาพร้อมกันคืน MVP ด้วยอะ
ได้รับเป้าหมายแล้วพร้อมออกปฏิบัติการ
ไหวจริงๆ
เป็นโรมถ้า MVP ก็ขอแอคหน่อยละกันนะครับทุกคน
ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
ดูนะครับว่ามันเก่งแค่ไหน ไม่ได้โม้บอกเลยว่า ไม่ได้โม้ ถ้าโม้ทำไม่ได้ครับ ถ้าโม้แล้วมันจะทำได้ไง โอ้โห
โอเคครับก็ผมคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะ
กดไลค์กด Subscribe ให้ ช่อง Funny Uniworld นะครับ แล้วก็ มาดูกันบ่อยๆ แล้วก็ สำหรับช่อง hankemo ใครที่อยากดูรอปีหน้านะครับ ประมาณเดือน
เมษายนนะ